เกิดเป็นไปตามนี้ก็คือจริงๆควรจะต้อง ไปปฏิบัติสมถภาวนาหรือว่าวิปัสสนาภาวนา หรือเปล่าครับสมมติว่าเธอมีความเข้าใจถูกต้อง ในด้านอภิธรรม ตามที่อาจารย์แนะนำแล้วนะสมมุติว่าเข้าใจถูกต้องนะครับตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่สมมุติว่าเธอมีความแม่นยำในระดับหนึ่งแล้วไปปฏิบัติอย่างนั้นกับมีความเข้าใจอย่างนี้แล้วไม่ได้ปฏิบัติมันก็จะคือเหมือนกันหรือว่าจริงๆแล้วไปปฏิบัติอย่างนั้นก็จะช่วยให้ มีอะไรมากแบบ ถึง ในสภาวะ นิพพานได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยฮะมีส่วนไหมครับ
ค่ะต้องการผลอะไรล่ะคะ
ไม่ได้ต้องการผลอะไรเท่าไหร่ครับ
แล้วไปปฏิบัติทำไม
ตอนนี้คุยไปคุยมาก็ชักงงครับว่าตัวเองเลือก <laughs> ว่าตัวเองเลือกหรือว่าจริงๆแล้ว
ค่ะคนที่เข้าไปปฏิบัตินะเขาต้องการผลทั้งนั้นแหละ ไม่อย่างนั้นจะไปทำไม
ครับจะว่าอย่างนั้นก็ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ต้องการผลแต่เขาต้องการผลอะไร
อืม
เขาก็ปฏิบัติอย่างนั้น
ครับ
แต่ ถ้าเขาไม่รู้ เขาต้องการอย่างนี้แต่เหตุไม่ใช่อย่างนี้เขาก็ไม่ได้ผลอย่างนี้เขาก็หลงว่าเขาได้ผลอย่างนี้เพราะไม่รู้
อืมอืม เพราะฉะนั้นก็คือคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับว่าที่ไปเนี่ย ไปด้วยเหตุผลแบบไหนด้วยความพร้อมแบบไหนและทำอะไรระหว่างที่ไปใช่ไหมฮะ
และเข้าใจหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าพอบอกแล้วก็ไปเลยเงี้ย
อืม
แล้วไปทำไมอ่ะก็ไม่รู้ไปแล้วเกิดอะไรก็ไม่รู้และผลของการไปอย่างนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็คือว่าไม่รู้ทั้งหมด
ครับ
แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทรงแสดงความจริงให้เข้าใจถูกต้อง สมถภาวนาคืออะไร
อืม
วิปัสสนาภาวนาคืออะไร ทำไมสมถภาวนาจึงมีแม้ในขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์ก็มีสมถภาวนาและทำไมสมถภาวนาไม่ทำให้รู้อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจจริงๆค่ะไม่สับสน ไม่ใช่ว่าพอปฏิบัติก็ไป แต่ปฏิปติคืออะไร
อืม
ใช่ไหมคะต้องรู้ก่อนและผลมาจากเหตุ ถ้าเหตุเนี่ยไม่ได้เข้าใจธรรมะเลย
อืม
แล้วไปปฏิบัติอะไรถึงจะได้เข้าใจธรรมะมันก็ไม่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ และถ้าปฏิบัติเพื่อที่จะให้จิตสงบเท่านั้นปัญญาก็ไม่เกิด
ครับ
ไม่รู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นในครั้งพุทธกาลนะคะมีพระสาวกซึ่งเป็นถึงพระอรหันต์โดยไม่ได้ สมถภาวนาถึงความเป็นฌานเลย
ก็บรรลุได้
เป็นจำนวนมาก
ครับ
ที่ เรียกว่าสุขวิปัสสกะคือไม่ได้ฌานแต่ว่าเป็นพระอรหันต์แต่พวกที่เอตทัคคะทั้งหลายได้ทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับพระอรหันต์ท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมค